ชอบมีคำถามเราอยู่เรื่อยนะ
อืม
ไอ้ทำไมบ้านก็อยู่กลางเมืองนะ
ใช่
ความสะดวกสบายก็น่าจะมี ร้านสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับตลาดก็อยู่ใกล้รอบบ้านหมดเลย ทำไมเราต้องปลูกผักกินเองล่ะ
ในเมื่อเราอยากกินผักเรารู้ประโยชน์ของคุณค่าของผักอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้มา มันก็คือสารพิษที่ปนเปื้อนมากับ พืชผักเกือบจะเรียกว่าทุกชนิดเลยที่ท่านไปซื้อหามาเพราะฉะนั้น ง่ายที่สุดก็คือ ปลูกกินเอง สบายใจปลอดภัยยังไงเราก็คงไม่ฉีดสารพิษให้กับตัวเองแน่ๆเนาะแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยุ่งยากจริงปะ
ใช่ไม่ยุ่งยากเลยถ้าเรานึกถึงไปแล้วนะครับอย่าง
เออ
กล้าผักถุงหนึ่งซื้อมา10
อืม
บาทหรือไปซื้อผัก10 บาทกำหนึ่งกินได้ครั้งหนึ่งหรือ2 ครั้งจบไปแล้วแต่ถ้าซื้อกล้าผัก10 บาทแล้วมาทำง่ายๆนะครับเปลี่ยนกระถางปลูกลงไปแล้วก็ได้ผักซึ่งอาจจะกินต่อเนื่องได้อีกเป็น5
อือหือ อืม
วัน 10 วันหรือเป็นเดือนสะดวกสบายมากและสำคัญที่สุดมันคือครัวอยู่ในบ้านของเรานะครับมันเป็นความสุขที่เราได้เห็นสีสันนะครับสะดวกสบาย
ใช่
อย่าลืมนะครับ
อือหือ
แม้แต่เป็นคนเมือง
สดสด อือหือ
ความสุขปลูกได้จริงๆในบ้านของเราปลอดภัยกับชีวิตของเราด้วยนะครับ
อยากปลูกแล้วอะทำไงดีอะ
เริ่มต้นก็อาจจะต้องพูดถึงอุปกรณ์ในการใช้ในการปลูกนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นก็คือขุยมะพร้าวสับ
อือหือ
หยาบนะครับรองก้นกระถางแล้วก็ปิดวัสดุคลุมหน้าเราจะปลูกอะไรนะครับก็ปลูกสิ่งที่ชอบกินผักชีอย่างนี้ครับก็ไม่ได้ยากยี่หร่านี่ก็ถุงละ10
อือหือ
บาทนะครับกระถางละ10 บาทปลูกได้เลยผักชีนี่ก็เพียงแต่เอาแช่น้ำนะครับสัก3 วันพอเกิดรากงอกนิดหน่อยแล้ว
อืม
นะครับก็ปลูกลงไปก็ยังมีพืชผักอีกมากมายนะครับที่ท่านสามารถทำได้
ก็เอามาหว่าน แต่อย่าลืมต้องดูแลด้วยใช้ นิวทริแพลนท์นะคะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วจะทำให้มีความสุขมั่นใจเนื่องจากว่าพืชผักมันจะงามจริง
ครับ
ข่าวดีสำหรับคนเมืองนะคะตอนนี้เรามี นิวทริแพลนท์ ชุดเล็กนะคะซึ่งเหมาะสำหรับการปลูกผักของคนเมืองเลยนะคะราคาแค่พันนิดๆเท่านั้นเองใช่
รวมทั้งชุด อย่าลืมนะครับ
อือฮึ
แม้แต่เป็นคนเมือง
สดสด อือฮึ
ความสุขปลูกได้จริงๆในบ้านของเราปลอดภัยกับชีวิตของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็สามารถจะเริ่มต้นสำหรับคนเมืองในการที่จะเรียนรู้ผลิตภัณฑ์เรื่องนิวทริแพลนท์สร้างความสุขในบ้านไม่พอสามารถนำไปต่อยอดสร้างธุรกิจของเราได้อย่างสบายๆอีกด้วยนะครับ